สวัสดีครับผม วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 17 นะครับ 17 พฤษภานะครับ ตอนนี้ก็ 6:40 แล้ว อันนี้หัวยุ่งหน่อย วันนี้นะครับ อากาศร้อนมากเลย 38 องศา ตอนยืนทำงานในอู่นะครับ ก็เพลียนิดนึง ไม่ได้เพลียเพราะงานเยอะ เพลียเพราะอากาศร้อน <laughs> วันนี้นะครับจะมาอัปเดตงานคันหนึ่งนะครับ Civic Dimension นะครับ มากับอาการปั๊ม power รั่ว เจ้าของบอกว่าพวงมาลัยหนักนะครับ แล้วก็หมุนฝืด น้ำมัน power รั่วหมดเลยนะครับ ปั๊ม power รั่วด้วย ก็ได้เปลี่ยนชุดซ่อมไปนะครับ พวกตระกูล Civic 88 92 หรือ 01 ที่เป็น Dimension นะครับ ตาโต 96 เนาะ รุ่นเก่าๆเนี่ย ปั๊ม power มันอยู่ข้างบน มันถอดง่าย ซ่อมง่ายนะครับ ไม่ได้ถอดยาก ซ่อมก็ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็เสร็จละ แต่ถ้าเป็นพวก Civic FD อะครับ มันอยู่หลังเครื่องเนาะ มันอยู่หลังเครื่อง มันถอดยาก อันนั้นต้องใช้เวลาก็เกือบๆวันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนชุดซ่อมไปเนาะ มีโอลิง มีลูกปืน มียางต่างๆ ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยละ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือ มันเร็วเกินไป <laughs> มันเร็วเกินไปนิดนึงนะครับ ใช้เวลาเกือบๆ2 ชั่วโมงก็เสร็จ ปกติรถซ่อมปั๊ม power ก็จะคุ้นเคยกันกับพวก Civic FD อะครับ ซ่อมกันเป็นวันๆเนาะ กว่าจะถอด กว่าจะใส่ ก็จะช้านิดนึง คันนี้ก็ไวนิดนึงนะครับ เกือบๆ2 ชั่วโมงก็เสร็จละ ตอนถอดไม่ได้ถ่ายรูปไว้ให้ดูเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู มีแต่ตอนที่นั่งประกอบนะครับ เดี๋ยวผมมีรูปให้ดูเนาะ เดี๋ยวไปดูรูปกันครับผม